สวัสดีนะคะนักเรียน หัวข้อนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อการวัดปริมาณสาร ปริมาณสารจะเป็นข้อมูลประเภทหนึ่งค่ะ ส่วนมากเราก็จะบอกไปเป็นตัวเลขลูก คราวนี้ข้อมูลที่เรามีมันจะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราจะพิจารณาจาก2ส่วนด้วยกัน ก็คือความเที่ยง ความเที่ยงนะคะจะมีภาษาอังกฤษว่า precision และความแม่นนะคะ accuracy นะคะ accurate แปลว่าถูกต้องอ่ะลูก accuracy ก็คือความแม่น เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะลูก ก็จะวัดจากความเที่ยงแล้วก็ความแม่น ความเที่ยงคืออะไรอ่ะครูความเที่ยงก็คือความใกล้เคียงกันของค่าที่เราได้จากการวัดซ้ำๆซ้ำๆกันนะคะ นั่นคือความเที่ยง เหมือนหนูปาลูกดอก แล้วลูกดอกเราอ่ะ ไปปักอยู่ตรงตำแหน่งใกล้ๆใกล้ๆกัน อันนั้นแสดงว่าเราปาเนี่ย มีความเที่ยงสูง ความแม่นก็คือความใกล้เคียงของค่าเฉลี่ย ที่เราได้จากการวัดอะลูก เทียบกันกับค่าจริง เวลาหนูปาลูกดอกอะลูก จุดตรงนี้จะเป็นจุดที่ได้คะแนนสูงๆใช่ไหม จุดตรงกลางเนี่ยที่เราปาเข้าไปอะ ถ้าเราปาไปตรงนี้ทั้งหมดเลย แสดงว่าอันนี้จะมีความแม่นสูง แล้วก็ความเที่ยงสูงด้วย ถ้าเกิดว่าเราปาไปสักจุดเนี้ยกระจุ่มกันอยู่จุดเนี้ยลูก อันนี้ก็แสดงว่าหนูมีความเที่ยงในการปาสูง แต่เราจะไม่แม่น เพราะเราอยากได้แม่นคือจุดตรงนี้คือจุดตรงกลาง ใช่ไหม อันนี้คือ low accuracy ก็คือ ความแม่นต่ำ แต่เที่ยงสูงนะคะ อีกแบบนึงก็คือหนูจะเห็นว่ามันมีการกระจายของข้อมูลเนี่ยกระจายของข้อมูล แต่การกระจายของข้อมูลสำหรับตรงนี้เมื่อเราเอามาเทียบหาค่าเฉลี่ยลูก มันจะมีค่าเข้าใกล้กับค่าจริงของเราอยู่ อย่างนี้ยังถือว่าเป็น high accuracy อยู่ แต่ว่า low precision นะคะ คือเราจะไม่เที่ยง แต่เราอาจจะได้ใกล้กับค่าจริง แต่ถ้ามาเป็นแบบนี้คือทั้งไม่เที่ยงแล้วก็ไม่แม่น คราวนี้ค่าที่เราได้จากการทดลองอะลูก มันจะได้จากการทำการทดลองจริงๆ มันจะเป็นค่าตัวเลข ซึ่งเราจะสามารถเอามาบอกความเที่ยง แล้วก็ความแม่นของข้อมูลเราได้ นะคะ คราวนี้ดูตัวอย่างของการทดลองของนักเรียน 3 คน นักเรียนชื่อ A นักเรียนชื่อ B นักเรียนชื่อ C ลูก ทำการทดลองทั้งหมด 3 ครั้ง Trial 1 Trial 2 Trial 3 คือการทดลอง 3 ครั้ง เขาวัดนะคะ ค่าความหนาแน่นของอลูมิเนียม นักเรียนคนที่ 1 จะได้ค่า 3 ค่านี้ จะเห็นว่า 2.6 2.7 2.6 จะเป็นค่าแบบใกล้ๆกัน ไม่ได้ต่างกันมาก พอหาค่าเฉลี่ยยังเป็น 2.672 actual density ก็คือค่าที่เป็นความหนาแน่นจริงๆของอลูมิเนียมค่ะแสดงว่านี้คือค่าอะไรลูก ค่าจริง เวลาเราจะเทียบหาความแม่น เราจะเทียบจากค่าจริง อย่างเงี้ย ค่าเฉลี่ยของเราเนี่ยเป็น 2.672 มีค่าเฉลี่ย average คือเฉลี่ยลูก ใกล้กันกับค่าจริง เพราะค่าจริงคือ 2.699 ยังถือว่าใกล้อยู่นะ แบบนี้หมายความว่านักเรียน A ของเราเนี่ย มีความเที่ยงสูง และความแม่นเป็นไงลูก แม่นสูง อ่านไหม สำหรับนักเรียน B ค่ะ นักเรียน B เนี่ยทำการทดลองมา 3 ครั้งได้ 1.532 1.525 1.562 พอหามาเป็นค่าเฉลี่ยจะได้ 1.540 แบบนี้ความเที่ยงเนี่ยสูงอยู่ แต่ความแม่นเนี่ยไม่ได้ใกล้กับค่าจริงเลย แสดงว่านักเรียน B ของเรามีความเที่ยงสูง แต่ความแม่นเป็นไงลูก แม่นต่ำ ความเที่ยงให้ดูว่าการทดลองแต่ละครั้งใกล้เคียงกันหรือเปล่า ถ้าใกล้เคียงกันทุกครั้งเราเรียกว่ามีความเที่ยงสูง แต่ถ้าเกิดว่าเราจะพิจารณาจากความแม่น แม่นให้ดูค่าเฉลี่ยจากการทดลองหลายๆครั้งของเราดูแค่ค่าเฉลี่ยลูก แล้วเอาไปเทียบมันกับค่าอะไร ค่าจริง ถ้ามันใกล้กับค่าจริง ก็ถือว่ามีความแม่นสูง นักเรียน C สิลูก โอ้โห นักเรียน C ทำการทดลอง 3 ครั้ง ค่าแตกต่างกันลิบลับ 2 บ้าง 1 บ้าง 3 บ้าง แสดงว่านักเรียน C ไม่มีความเที่ยงเลยลูก เมื่อเราเทียบค่าเฉลี่ยค่าจริงก็ไม่ได้ใกล้เท่าไหร่ ถือว่า C เนี่ยมีความเที่ยงต่ำ แล้วก็ความแม่นก็ค่อนข้างจะต่ำด้วยนะคะ อันนี้คือนักเรียน C เดี๋ยวเราลองไปสรุปนะคะ Precise นะคะ ก็คือความเที่ยงลูกเขียนไว้ accurate ก็คือความอะไรลูก ความแม่นไหนลองเช็คสิคะว่าถ้าเราเปรียบเทียบความเที่ยงความแม่นของนักเรียน A นักเรียน A จะมีความเที่ยงสูง ความแม่นสูงถูกไหมลูก นักเรียน B มีความเที่ยงสูง แต่ความแม่นต่ำ นักเรียน C จะมีความเที่ยงก็ต่ำ ความแม่นก็ต่ำลูก อันนี้คือการทดลอง เวลาเรามีผลการทดลองจริงๆ สามารถเอามาดูได้ว่าข้อมูลอันไหนน่าเชื่อถือ แล้วข้อมูลของใครน่าเชื่อถือที่สุดล่ะครู ก็คือการทดลองของนักเรียนอะไรลูก นักเรียน A ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุด เพราะมีทั้งความเที่ยงและความแม่นสูง นะคะ คราวนี้นอกจากการทดลองที่เป็นตัวเลขตามผลการทดลองแล้ว เรายังสามารถบอกความเที่ยงความแม่นจากกราฟก็ได้ การทดลองแบบแรก อย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณครูให้มาแค่กราฟ บอกได้ไหมว่าผลการทดลองอันนี้มีค่าความแม่นกับความเที่ยงสูงไหม เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือหรือเปล่า จุดสีดำคืออะไร จุดสีดำก็คือค่าที่เราได้จากการทดลอง จุดนะคะ จุดคืออันนี้ลูก ค่าที่เราได้จากการทดลอง เส้นดำตรงนี้คือค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยจากจุดพวกนี้ค่ะ เป็นค่าเฉลี่ย และเส้นประสีแดงตรงนี้ คือค่าจริง อย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณครูจะมาดูที่ความเที่ยง การทดลองแบบนี้ จุดสีดำของเรากระจายไปทั่วเลย แสดงว่าความเที่ยงเป็นยังไงคะ ความเที่ยงต่ำ คุณครูจะแทนความเที่ยงด้วยตัว P แล้วกันเนาะเพื่อให้ง่าย P ต่ำ accurate คือความแม่น ความแม่นก็ต่ำใช่ไหมลูก เพราะว่าค่าเฉลี่ยไม่ใกล้กับค่าจริง เวลาดูความแม่นให้ดูว่าค่าเฉลี่ยใกล้กับค่าจริงหรือเปล่า อย่างข้อมูลอันนี้คือมีทั้งความเที่ยงต่ำและความแม่นต่ำ ข้อมูลไม่น่าเชื่อถือ ต่อมาค่ะ ด้านขวา อันนี้ precision คือความเที่ยงเป็นไง ดูกระจายของข้อมูลจุดดำๆมาลูก ความเที่ยงต่ำ ทันไหม ความแม่นเป็นยังไงคะ ความแม่นดันสูง เพราะว่าค่าเฉลี่ยเท่ากันกับค่าจริง แม้ว่าความแม่นจะสูงก็ตาม แต่ยังคงเป็นข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถืออยู่ ถ้าจะให้เชื่อถือได้จะต้องมีทั้งความเที่ยงและความแม่นสูงทั้งคู่ โอเคนะ ต่อมาค่ะ ข้อมูลชุดที่3นะคะ อันนี้หนูดูจุดดำที่เป็นข้อมูลของเรา เกาะกลุ่มประมาณ 94 95 ประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้แตกต่างกันมาก แสดงว่าข้อมูลของเรามีความเที่ยงสูง แต่ค่าเฉลี่ยของเราอยู่นี่ลูก แต่ค่าจริงอยู่นี่ค่ะ ค่าเฉลี่ยไม่ได้เท่ากับค่าจริง แสดงว่าความแม่นเป็นไงลูก ความแม่นต่ำ ข้อมูลแบบนี้ก็ยังคงไม่น่าเชื่อถืออยู่ ข้อมูลชุดสุดท้ายนะคะ มีค่าความเที่ยงค่ะ ค่าใกล้ๆกันหมดเลยประมาณ 100 ความเที่ยงสูง วัดได้ค่าเท่าๆกัน เกือบทุกค่า แถมความแม่นก็ยังสูงด้วย เพราะว่าค่าเฉลี่ยใกล้กันกับค่าจริง แทบจะเป็นเส้นเดียวกันเลย อย่างเนี้ยข้อมูลชุดเนี้ยคุณครูจะถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะ ถ้าเราทำการทดลองได้ทั้งความแม่นและความเที่ยงสูง ก็จะถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากๆนะคะ อุปกรณ์ในการวัดปริมาตรเราเรียนผ่านมาแล้วประมาณหนึ่งนะคะ อันนี้เราจะรู้จักในกรณีที่เราจะมาวัดค่าลูก ก่อนที่เราจะไปอ่านค่าจากอุปกรณ์พวกนี้ค่ะ เราจะต้องรู้ว่าอุปกรณ์แบบนี้ใช้ประโยชน์ยังไงนะคะ บีเกอร์ค่ะ ใช้สำหรับเตรียมสารละลายจะมีสเกลบอก บีเกอร์จะเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้ให้ปริมาตรที่แม่นยำมากนัก เพราะว่าไอ้ตัวปากบีเกอร์มันกว้าง เวลาเราวัดปริมาตรเราอาจจะได้แบบไม่ได้แม่นยำมาก ขวดรูปกรวยหรือขวดรูปชมพู่ก็มีสเกลเหมือนกัน ใช้ใส่สารละลายตัวอย่างได้ ใช้ในการไตรเตรตนะคะ เพื่อหาปริมาณสาร กระบอกตวงค่ะ ใช้ตวงสารนะคะ มันจะมีความแม่นยำสูงกว่าบีเกอร์ เพราะอะไร เพราะว่าปากมันแคบนะคะ ความ error จะน้อยกว่า คราวนี้ตัวต่อมาค่ะ ปีเปตลูก ปีเปตจะมี2แบบ คือปีเปตที่เป็นปริมาตรเดียว หมายความว่ายังไงอะครูปริมาตรเดียว ก็หมายความว่าปีเปตของเราถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันเขียนว่า 25 ml มันก็จะสามารถตวงปริมาตรได้แค่ 25 ml จะตวงปริมาตรอื่นไม่ได้ เพราะสเกลมันบอกแค่เส้นตรงนี้เท่านั้น เห็นเส้นเล็กๆตรงนี้ไหมลูก มันจะมีการบอกว่าถ้าคุณดูดสารขึ้นไปถึงขีดเนี้ย สารที่อยู่ในหลอดแก้วอันเนี้ยจะมีปริมาตรคือ 25 ml เราจะใช้ตัวที่เป็นจุกยางอะลูก ดูดสารขึ้นไป ตึ๊ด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 ไปพอที่จุดนี้นะคะ มันจะตวงได้แค่ 25 แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เขียนแค่ 10 ml หนูก็จะตวงได้แค่ 10 ml มันคือปีเปตปริมาตรเดียวนะคะ มันจะแม่นยำกว่ากระบอกตวง และจะแม่นยำกว่าบีเกอร์นะคะ ปีเปตปริมาตรเดียว ปีเปตอีกแบบหนึ่งใช้ปีเปตได้หลายปริมาตรลูกเพราะว่ามันมีสเกลย่อย ใช้ดูดสารละลายที่ต้องการปริมาตรที่แน่นอนได้หลายปริมาตร ปีเปตทั้งสองแบบนี้นะคะใช้ในการตวงสารที่มีความแม่นยำสูงได้ทั้งสองแบบ แม่นยำมากกว่าบีเกอร์และกระบอกตวง นะคะเราจะใช้ปีเปต โอเคเนาะ อีกอันนึงคือบิวเรตค่ะ บิวเรตก็มีสเกลย่อยๆเหมือนกัน ใช้ในการบรรจุสารละลายแล้วก็วัดปริมาตรสาร สำหรับตอนที่เราไขสารลงมาจากก๊อกตรงนี้ลูก เราไขก๊อกมันก็จะมีสารไหลออกมามันจะเป็นการตวงปริมาตรได้ เป็นการบอกปริมาตรที่แม่นยำได้โดยใช้บิวเรต บิวเรตใช้ในการไตรเตรตนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นขวดวัดปริมาตรหรือเราจะเรียกมันว่าขวดกำหนดปริมาตรก็ได้ หน้าตาของมันเนี่ยมันจะระบุว่าข้างขวดเนี่ยสมมติว่ามันเป็น 25 ml นะเขาก็จะเขียนไว้ว่าขวดนี้ใช้ตวงปริมาตร 25 ml จะมีสเกลบอกปริมาตรอยู่ตรงนี้ข้างบนคอขวดว่าครบ 25 แล้วนะ คะแต่ถ้าตรงนี้เขียนแค่ 10 ml นะคะเมื่อหนูใส่สารไปถึงคอขวดตรงนี้มันก็จะได้ปริมาตรคือ 10 ml มันสำหรับเอาไว้เตรียมสารละลายมาตรฐาน เพื่อให้ได้ปริมาตรที่แน่นอนนะคะโดยใช้ขวดกำหนดปริมาตรหรือเรียกสั้นๆว่าขวดวัดปริมาตรก็ได้นะคะ อีกอันนึงคือเครื่องชั่งค่ะเป็นอุปกรณ์สำหรับวัดมวลของสารทั้งของแข็งของเหลวได้ จะมีน้ำหนักบอกตรงนี้ เอาสารวางไว้ตรงแผ่นจานตรงนี้นะคะ เวลาใส่ก็ใส่บนกระดาษกรองหรือใส่ในบีกเกอร์ที่แห้งและสะอาดก็ได้ อีกอันต่อมาจะเป็นการอ่านปริมาตรของของเหลวโดยใช้อุปกรณ์ที่มันมีสเกลต่างๆนะคะ หลักในการอ่านปริมาตรก็คือจะต้องเอาสายตาของเราอะลูกไว้ตรงระดับของท้องน้ำ ทำไมมันมีท้องน้ำที่มันเว้าแบบนี้ครูทำไมไม่เป็นเส้นตรง การที่มันมีท้องน้ำเว้าแบบนี้ก็แสดงว่า ตัวที่มันเป็นน้ำอะลูก มันจะไปเกาะอยู่ตรงขอบของภาชนะที่เป็นเครื่องแก้ว ทำให้เกิดแรงดูดกันระหว่างตัวที่เป็นโมเลกุลของน้ำกับเครื่องแก้วลูก มันก็เลยเกิดลักษณะการเว้าแบบนี้ลูก นะคะ ตอนนี้เวลาถ้าเกิดว่ามันเว้าก็ให้เรามองตรงท้องมันคือท้องน้ำ ระดับที่เราอ่านคือระดับตรงนี้นะคะ เราจะไม่อ่านระดับตรงนี้นะคะให้เราอ่านตรงท้องอะไรลูกท้องน้ำ สายตาอยู่ตรงระดับของท้องน้ำ นะคะแบบนี้คือการอ่านที่ถูกต้อง คราวนี้ในการอ่านยังไงอ่ะครูถ้าเกิดว่าเราอ่านกระบอกตวง สมมติว่าเราจะอ่านปริมาตรในกระบอกตวง เราก็เอาสายตาไว้ตรงระดับที่ปริมาตรที่มันเป็นท้องน้ำอย่างตรงนี้คุณครูขยายให้ ถ้าเราอ่านตรงนี้สังเกตว่าปริมาตรของสารของเราเนี่ย มันจะเลย5ขึ้นไป เกือบจะถึง6เห็นปะ มันจะเลย5ขึ้นไปและเกือบจะถึง6คราวนี้เรานับยังไงลูก 5.2 .4 .6 .8 แล้วก็เป็น 6.0 ทันไหม ท้องน้ำหนูอยู่ตรงนี้ลูกท้องน้ำหนูอยู่ตรงนี้ 5.2 .4 .6 มันคือ 5.6 แน่ๆแล้วตรงนี้ แต่มันเกิน 5.6 ไปนิดนึง ซึ่งไอ้ตรงที่เกินออกไปอ่ะ เราจะไม่สามารถอ่านด้วยตาเปล่าได้เราต้องประมาณค่ามันเพิ่มเข้าไป ทันไหม ดังนั้นหนูจะอ่านแค่ 5.6 เพียวๆไม่ได้ ต้องอ่าน 5.6 บวกค่าประมาณอีกนิดนึงตรงนี้ลูกด้วยสายตาเข้าไป คราวนี้ไอการประมาณด้วยสายตาของเราอ่ะมันอาจจะไม่เท่ากัน ใน A อาจจะอ่านได้ 5.62 ใน B อาจจะอ่านได้ 5.63 ใน C อาจจะอ่านได้ 5.64 เงี้ยเป็นต้น ค่าประมาณเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันทุกคน แต่จำเป็นจะต้องประมาณค่าเข้าไปด้วย ดังนั้นข้อตรงนี้สำหรับสารตัวเนี้ย ก็จะอ่านค่าได้ประมาณ 5.64 5.6 จะเป็นค่าจริงๆตามอุปกรณ์ และ 4 คือค่าที่ได้จากการประมาณ ต้องอ่านรวมค่าประมาณเข้าไปด้วย นะคะ แบบนี้เป็นต้นนะ คราวนี้อุปกรณ์ตรงนี้ลูก ถ้าคุณครูให้อ่านอ่านว่ายังไง อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราอ่าน เมื่อเรามองไปปุ๊บเนี่ย 6 เกือบจะ 7 แล้วครู หนูต้องอ่าน 6 มาได้ตัวหนึ่งอะ ยังไงก็ต้องอ่านได้ 6 ใช่ไหม เราอ่าน 6 มาได้ตัวหนึ่งแล้ว 6 จุดเท่าไหร่อะครูอาจอ่านตามสเกลนะ 6.2 6.4 6.6 6.8 และ 7.0 6.8 แน่ๆ 8 เท่าไหร่อะครูเราก็ขยายดูลูก ท้องน้ำอยู่ตรงไหนคะ ท้องน้ำอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม อยู่บนเส้นนี้เลยใช่ไหม คุณครูอาจจะอ่านได้ 6.80 สมมติ บอกว่าท้องน้ำอยู่บนเส้นเลยคุณครูอ่านได้ 6.80 มีเพื่อนอีกคนนึงบอกว่าครูไม่น่าจะเป็น 6.80 นะ หนูอ่านได้ 6.81 ถามว่าผิดไหม ไม่ผิด ถือว่าตรงนี้เป็นค่าอะไรลูก ค่าประมาณ ไม่เป็นไร ไม่เท่ากันก็ได้ แต่อย่าให้มันเกินแตกต่างกันเยอะลูกนะคะ โอเคเนาะ อย่างนี้อ่านต้องได้จุดทศนิยม 2 ตำแหน่ง 6.8 คือตามสเกลเป๊ะ 0 คือค่าที่เราประมาณขึ้นมา ค่าประมาณอาจจะไม่เท่ากันก็ได้ในแต่ละคนนะคะ คราวนี้จะเป็นการอ่านปริมาตรของอุปกรณ์ที่เป็นบิวเรตนะคะ บิวเรตจะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ลูก ด้านซ้ายมือของเราเนี่ย จะมีก๊อกเอาไว้ไขปริมาตร คราวนี้สเกลของบิวเรตเนี่ย ไอตัวที่เป็นปริมาตร0นะคะ จะอยู่ข้างบน ตัวที่เป็น0อยู่นี่ ถัดลงมาก็จะเป็น 1 2 3 4 5 ไล่มาจนถึง 50 เวลาเขาใส่สารนะคะ เขาจะใส่เริ่มต้นจาก0ก่อนให้เต็มเลย พอเขาไขลงมา เวลาไขเขาก็จะใส่ลงมาในขวดรูปชมพู่ เอาขวดรูปชมพู่มารองไว้ตรงนี้ ถ้าเขาไขมาถึงขีดนี้ สมมติว่านี้ลงมาถึง 10 ml ไหลลงมาอยู่ในนี้ เราก็จะได้ปริมาตรสารในขวดรูปชมพู่คือ 10 ml ด้วยเหมือนกัน แล้วแต่ว่าเราจะไขลงมาเท่าไหร่ ถ้าเราหยุดไขเราก็แค่ปิดก๊อก โอเคนะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราไขก๊อกเนี่ย เริ่มต้นของเราเนี่ย มันคือรูปนี้ เริ่มต้นของเราไม่ใช่0สมมติ เริ่มต้นของเราเป็น 6 จุดเท่าไหร่ลูก ถ้าหนูวัด 6.1 6.2 .3 .4 .5 .6 .7 .8 .9 แล้วก็มาที่ 7.0 แสดงว่าอันนี้เป็น 6.2 ใช่ไหมลูก คุณครูอาจจะประมาณมาเป็น 6.25 เพราะว่าท้องน้ำอ่ะมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงกลางระหว่าง 2 กับ 3 คุณครูสังเกตตรงท้องน้ำเป็นหลักนะคะ 6.25 คราวนี้พอมาดูอีกรูปหนึ่งค่ะ พอเราอ่านปริมาตรจากตรงนี้มันจะเป็น 39 ใช่ไหม 39.1 39.2 39 จุดเท่าไหร่ลูก ท้องน้ำอยู่ตรงนี้ใช่ไหม คุณครูจะอ่านได้เป็น 39.30 39.3 เนี่ยมันคือค่าที่เราจะอ่านได้แน่ๆ คราวนี้มันประมาณเท่าไหร่ คราวนี้คุณครูอ่านว่าท้องน้ำมันพอดีเป๊ะ คุณครูเลยอ่านเป็น 39.30 พอเราได้แล้วปริมาตรเริ่มต้นคือ 6.25 ปริมาตรสุดท้ายที่เราไขลงมามันคือ 39.30 เราก็เอามันมาลบกัน มันจะเป็นปริมาตรที่เราได้จากการไขสารที่ลงมาจากบิวเรตนั่นเองนะคะ จะได้ปริมาตรที่เราไขออกมาได้คือ 33.05 ml นั่นเอง นี่คือการวัดปริมาตรจากตัวที่เป็นบิวเรตนะคะ เอาปริมาตรสุดท้ายลบกับปริมาตรเริ่มต้นนะคะ อุปกรณ์แต่ละชนิดนะคะ จะมีความละเอียดไม่เท่ากันลูก มันจะสามารถบอกได้ในอุปกรณ์ของเรา มันจะมีตัวเลขบอก สำหรับอุปกรณ์ 2 ชนิดนี้ที่ครูเอามาเปรียบเทียบเนี่ย ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นกระบอกตวง แล้วก็ปีเปตแบบปริมาตรเดียว ปีเปตแบบปริมาตรเดียวแบบนี้ลูก มันจะมีความแม่นยำในการตวงสูงกว่า ปริมาตรที่เราได้จะ error น้อยกว่านั่นเองนะคะ
And on and on we'll go.